อย่าริอ่าน ถ้าคิดจะลองพิธีสาปแช่งกลางป่าช้าบ้านดอนแก้วแห่งนี้ เชื่อเถอะว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เมื่อ 3 ปีก่อน ไอ้ดำเพื่อนในกลุ่มเราคะนอง อยากพิสูจน์ความจริงเรื่องคำร่ำลือ เราสามคนตัดสินใจพาเขาไปถึงหลุมศพไร้ญาติ พร้อมเครื่องเซ่นต้องห้ามตามตำราโบราณ เสียงสวดมนต์ของดำสั่นเครือ ลมหนาวพัดวูบ ความมืดเริ่มกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวเรา ทันใดนั้น เสียงครวญครางแผ่วเบาดังมาจากกอไผ่ สั่นสะท้านไปถึงโสตประสาททุกคน เงาร่างตะคุ่มคล้ายคนยืนจ้องเขม็งอยู่ไกลๆ ความเย็นยะเยือกเริ่มเกาะกลุ่มจนแทบขยับไม่ได้ ใครอยู่ตรงนั้น ผมตะโกนถาม แต่กลับมีเสียงกระซิบข้างหู แกจะเจอดี ไอ้ดำทรุดลงกองกับพื้น ใบหน้าซีดเผือด เขากรีดร้องเหมือนเห็นสิ่งที่ไม่อาจเอ่ยปาก ตั้งแต่วันนั้นดำไม่เคยกลับมาเป็นคนเดิม ดวงตาเหม่อลอย เหมือนมีบางสิ่งตามติด คุณคิดว่ามันคือโชคร้าย หรือนี่คือผลของบาปที่กล้าลบหลู่พิธีดำมืดกันแน่